สวัสดีค่ะทุกคนครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูอลิซครูสอนศาสตร์ความคิด ผลิตศาสตร์ความรัก ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ครูอลิซหน่อยนะคะ วันนี้นะคะครูอลิซมีเคล็ดลับ1เคล็ดลับค่ะ มาบอกทุกคนสั้นๆนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้ อันนี้เป็น trick ที่ดีมากนะคะ วิธีนี้ใช้ให้ผู้ชายนะคะ คิดถึงเรามากๆค่ะ เป็นเทคนิคนะคะที่ทำให้ผู้ชายคิดถึงใช้กับผู้ชายที่ยังไม่มีสถานะกับเราค่ะ สามีอะไรไม่ต้องใช้กับเขานะ <laughs> ไม่ต้องไปเล่นเกมอะไรกับเขาค่ะ เราต้องใช้กับคนที่เพิ่งมาจีบหรือว่ายังไม่มีสถานะ หรือว่าอาจจะแบบคบแล้วยังทำไมมันดูไม่ชัดเจนอะไรแบบเนี้ยใช้วิธีนี้ค่ะ คุณต้อง balance นะคะ balance คือสมดุลระหว่าง การใส่ใจกับ การเล่นตัวค่ะ <laughs> จะบอกว่าทริคนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ยังไงคะครูอลิซ balance ระหว่างการใส่ใจกับ เล่นตัว แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราคุยกับเขาเนี่ย คุณบางข้อความนะ ให้คุณห่วงใยใส่ใจเขา เป็นไงบ้างสบายดีไหม วันนี้โอเคไหม กินข้าวหรือยัง นอนหรือยัง Good morning Good night นี่คือการใส่ใจค่ะ แบบเหมือนประมาณว่า ทักเขาแล้วก็ใส่ใจอยู่ข้างๆแต่ในทำนองเดียวกันนะคะ บางเวลาเนี่ยคุณจะต้องมาหายหายบ้าง คุณจะต้องทำเป็นแบบเล่นตัวอย่างเวลาเขานัดเราก็ไม่ว่างเดี๋ยวขอดูคิวก่อน หรือ วันนี้ไม่สะดวกเนี่ยแหละค่ะคือการเล่นตัวหรือว่าตอบบ้างไม่ตอบบ้าง อันนี้ก็คือการเล่นตัวเหมือนกัน วิธีเนี้ยเป็นวิธีทางจิตวิทยานะคะ ที่ใช้ผู้ชายแบบงง หรือผู้ชายใช้กับผู้หญิงผู้หญิงก็จะงงว่าตกลงเขาคิดยังไงกับเรา แล้วจะทำให้เราเนี่ยอยู่ในหัวเขาเยอะค่ะ ผู้ชายอย่างเงี้ยถ้าเขาเห็นแบบเนี้ยเขาก็จะพยายามแบบมันเกิดอะไรขึ้น พยายามหาวิธีว่าจะทำยังไงให้เราคุยกับเขาเหมือนเดิม หรือว่าชวนไปไหนดีนี่แหละค่ะ คุณต้องสมดุลให้ได้นะ เพราะว่าถ้าคุณใส่ใจมากเกินไปเนี่ย เขาจะรู้สึกเบื่อค่ะเขาจะรู้สึกรำคาญ เขาจะรู้สึกว่า เหมือนเขาเราไม่ใช่แม่เขาว่าไม่ต้องมาใส่ใจขนาดนั้นก็ได้ แล้วบางเวลาเราก็เหมือนยุ่งๆอ่ะทำงานบ้าง จริงคุณก็ควรไปทำงานจริงๆ <laughs> ควรจะยุ่งจริง แล้วเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมแบบ ทำไมแบบเธอดูแบบยุ่งเธอดูแบบเล่นตัวนิดๆนี่แหละค่ะผู้ชายก็ใช้ได้นะคะวิธีนี้ คุณเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมเวลาผู้ชายทักเราเนี่ย บางทีอะมาหายหาย แต่บางทีก็ทักสหวานหวาน ใช่ไหมคะทักแบบ สมมตินะอยู่ดีก็มาไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยอะทักแบบ เหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นว่าฉันหายไปหลายวัน เอ้ยหวัดดีเธอ สบายดีหรือเปล่ากินข้าวยัง Good morning อะไรเงี้ยผู้ชายบางทีผู้ชายก็ทักมาหรือว่าทักมาแบบดูเหมือนเป็นห่วงเป็นใยดูเหมือนแบบ เราเหมือนเขาหายเราก็หายพอเราหายไปเขาก็ทักมาเหมือนเป็นห่วงเป็นใยมากอะไรเงี้ยนี่แหละค่ะเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าเอ้ยทำไมวันนี้มาใส่ใจทำไมวันนี้ดูมาพูดดี แต่พอเราทักกลับตอบกลับหายไปอีกแล้วนี่แหละค่ะมีคนมาปรึกษาครูเยอะมากในเรื่องของ พอเราตอบเขาก็หาย <laughs> เราจะใช้วิธีนี้กับเขาเหมือนกันค่ะ <laughs> เราจะใช้วิธีการสมดุลนะคะหรือว่า balance ระหว่างการใส่ใจกับการเล่นตัวบ้างนิดๆหน่อยๆ <laughs> โอเคนะคะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจค่ะแต่วิธีนี้ใช้กับผู้ชายที่ตกลงเป็นแฟน commitment กันแล้วไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรู้สึกว่าเราไม่มั่นคง <laughs> แต่จริงๆแล้วเรามั่นคงมาก เราก็มีแต่เขานั่นแหละไม่ได้มีใครใช่ไหมคะ <laughs> หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะก่อนจบนะคะวันนี้ครูฤทธิ์ร้อนมากเลย <laughs> เดี๋ยวนี้อากาศร้อนเนาะร้อนมากเข้าหน้าหนาวแล้วแบบร้อนมากก่อนจบนะคะครูฤทธิ์ประชาสัมพันธ์คลิปนะคะคริปโตของครูฤทธิ์ค่ะเป็น VIP นะคะ เดี๋ยวครูฤทธิ์จะใส่รายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะคะถ้าใครอยากลองฟังรายละเอียดก็ฟังที่ท้ายคลิปดูค่ะวันนี้ครูฤทธิ์ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เรียนรู้ตลาดคริปโตเพราะเป็นตลาดที่กำลังจะเปิดโลกอนาคตกำลังวิ่งเข้ามาที่ตลาดนี้ค่ะ ธนาคารกำลังจะหมดไปถ้าธนาคารไม่ปรับตัวเป็น decentralized นะคะจะหมดไปแน่นอนธนาคารคือศูนย์กลาง แต่ว่าตอนนี้ ทุกอย่างจะไม่มีศูนย์กลางแล้วค่ะคนเราจะฝากเงินด้วยตัวของเราเองคุณมาเรียนรู้เหรียญดิจิตอลเพราะต่อไปเงินกระดาษจะหมดไปแล้วเราจะไม่มีเงินกระดาษแล้วค่ะแม้แต่กระเป๋าสตางค์เราอาจจะไม่มีแล้วแต่เราจะมีแค่บัตรบัตรหนึ่งซึ่งเหมือนเป็นกระเป๋าสตางค์บางๆแล้วทำทุกอย่างได้ในนั้นหรือตอนนี้ Facebook กำลังมีอะไร VR ใช่ไหมคะ VR ก็คือเหมือนเป็นโลกเสมือนน่ะการทำธุรกรรมของคุณก็จะอยู่บนอากาศทุกอย่างจะอยู่ใน โลกหมดเลยโลกที่เป็นอากาศของจริงจะอาจจะไม่สามารถจับต้องได้แล้วดังนั้นเนี่ย คุณเข้ามาเรียนรู้วันนี้คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินใหม่ที่ดีกว่าและปูพื้นให้กับลูกหลานของคุณในอนาคตนะคะครูฤทธิ์กำลังจะเปิดคอร์สด้านการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีค่ะครูฤทธิ์จะเปิดเป็น VIP รับ 20 คนเท่านั้นนะคะแต่ว่าเปิดเป็นแบบเจอตัวสถานที่เรียนเนี่ยก็คือที่บริษัทสตางค์คอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะอยู่แถวดินแดงแถวห้วยขวางอยู่ในกรุงเทพนะคะ ครูอลิซจัดวันที่ 18 ธันวาคมเป็นวันเสาร์ค่ะ ราคานะคะ 2,500 บาทค่ะในคอร์สเรื่องการลงทุนนี้ราคานี้ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจรีบทักครูอลิซมานะคะ ตอนนี้เริ่มมีคนมาสมัครเรื่อยๆแล้วนะคะ <laughs> คือคอร์สเนี้ยครูอลิซต้องบอกก่อนว่าคนที่เหมาะกับการเรียนคอร์สนี้เนี่ยคือคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของตลาดคริปโตเคอเรนซีเลยค่ะ เปิดแบบเขาเรียกว่าไม่เข้าใจเลยว่าเราจะต้อง ซื้อเหรียญดิจิตอลยังไง เปิดบัญชียังไง ข้อดีของการที่เข้ามาเรียนในวันนี้คือคุณจะยืนยันตัวตนผ่านในวันนั้นเลย เพราะว่าบริษัทสตางค์เนี่ยเขาจะ ทำระบบให้คุณยืนยันตัวตนภายใน 2-3 ชั่วโมงวันนั้นเลย แล้วครูอลิซจะปูพื้นฐานเรื่องตลาดคริปโตเคอเรนซีวิธีการเลือกเหรียญ วิธีการโอน สิ่งที่ไม่มีใน YouTube นะคะครูอลิซจะสอนตรงนั้นค่ะ แล้วก็อัปเดตเหรียญใหม่ๆ อัปเดตเทรนด์ใหม่ๆของตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยค่ะ อย่าลืมค่ะ ทักครูอลิซมา